เปิดชีวิตดิวอริสรา ชาวเน็ตตาดีเห็นแห่ทักนิ้วมือสำหรับก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าคุณดิวอริสราได้พาลูกชายอย่างน้องไซลัสย้ายไปอยู่ที่บ้านของคุณสามีอย่างเซบาสเตียน ที่ประเทศไต้หวันเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ ล่าสุดในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ คุณดิวก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมคู่กับลูกชาย พร้อมทั้งได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า "You keep me strong" โดยภาพนี้คู่แม่ลูกได้ใส่ชุดเหมือนกันแล้วก็สีเดียวกันเลยด้วย โดยคุณดิวมีรอยยิ้มที่สดใสเช่นเดียวกับน้องไซลัสเลย ก็ยิ้มหล่อสู้กล้องเหมือนกันเลย ภาพนี้บอกเลยว่าแฮปปี้มากๆ แต่ที่หลายคนโฟกัสเนี่ยคงจะเป็นแหวนเพชรวิบวับที่นิ้วมือของคุณดิวอริสรา บอกเลยว่าเม็ดใหญ่เม็ดโตแบบสุดๆไปเลยละค่ะ งานนี้แฟนๆเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเพียบเลย